โอ้7-8 ขีดครับตัวนี้ทะลุเลย เนื้อยางตัวนี้ก็จะรวมกับเหยื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่มีการละลายเข้าปากไปเลยลอยวัดขึ้นไปบนนี้สงสัยน่าจะพลิกลงมาข้างล่างครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper โอเคครับถ่ายรูปครับ โอ้7-8 ขีดครับตัวนี้ Hunter Skipper โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคัน Nemesis พัดเบ็ด10 20นะครับ แล้วก็สาย BE 2โคนอตพัด โอเค ทะลุเลย โอเคครับ ถ่ายรูปครับ มานี่ เห็นมันขึ้นจิบน้ำนะครับ ตีตื้ออยู่ตั้งนานเนี่ย เข้าปากไปเลย นี่ ลอยวัดขึ้นไปบนนี้สงสัยน่าจะพลิกลงมาข้างล่างครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper โอเค ถ่ายรูปครับ คันที่ใช้วันนี้ก็เป็น Nemesis พัดเบ็ด10 20 แล้วก็สาย BE 2โคนอนพัดครับ ถ่ายรูปครับ Skipper Hunter Skipper ตีไปแล้วก็กอกลับ ตีไปแล้วก็กอกลับ ใช้งานง่ายมากเลยครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ เนื้อยางตัวนี้ก็จะรวมกับเหยื่ออะไรก็ได้นะครับ ไม่มีการละลายนะครับ ไม่ว่าเราจะไปไว้กับพลาสติกชนิดอื่น หรือว่าอะไรมันก็จะไม่ละลายนะครับ โอเค ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper ถ่ายรูปครับ Hunter Skipper ฝากผลงานไว้ด้วยครับ Hunter Skipper